สวัสดียามเย็นๆนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้วันที่ 10 กุมภานะคะ มาอัปเดตดาวเรืองแปลงใหม่นะคะแปลงใหม่นี้ก็ปลูกได้ เดือนหนึ่งกับอีก8 วันนะคะ กำลังออกเลยค่ะ อันนี้จะออกช้า เป็นสีคูณนะคะสีดอกคูณค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ แปลงนี้ปลูกได้เดือนหนึ่งกับอีก8 วันค่ะ ไม่ค่อยงามไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะเพื่อนๆถ่ายให้ดูนะคะ นี่จ้า ต้นเตี้ยมากเลย นี่ค่ะต้นเตี้ย แปลงใหม่นะคะแปลงใหม่อันที่มองเห็นอยู่นู่น ดอกเล็กค่ะนู่นมีแต่ดอกเล็กๆปล่อยทิ้งแล้วค่ะปล่อยแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วค่ะดอกลายหมดแล้วค่ะฝั่งนู้นเหลือแต่ดอกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงใหม่จ้า แปลงใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะอัปเดตให้ดูก่อนจ้า นี่นะคะ นี่จ้า ก็น่าจะดอกใหญ่อยู่นะคะดูจุกมัน น่าจะใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ส่วนนี้ก็ผักบุ้งผักบุ้งก็ยาวหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะมาดูแปลงผักบุ้งค่ะดูยาวเบื้อยเลย ผักบุ้งแปลงนี้ ยาวมากเลยค่ะเนี่ยดูสิคะเพื่อนๆนี่ ราคาไม่ค่อยดีก็เลยไม่ถอนจ้า ราคาไม่ดี สินะคะเดี๋ยวดูรู้กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ ชะงักไว้ก่อนไม่ได้ราคา ราคาถูกมากเลยช่วงนี้ผักราคาถูกตกต่ำมากเลยจ้ะ นี่นะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว เดี๋ยว จะถ่ายให้ดู เดี๋ยวมาดูทางนี้นะคะเพื่อนๆมาดูดาวเรือง ที่เราจะโละทิ้งนะคะ เดี๋ยวพาดูค่ะเดี๋ยวพามาดู ดูนะคะ ดกมากเลยค่ะดกมากแต่ดอกเล็ก ตลาดเขาไม่ต้องการดอกเล็กจ้า ก็เลยปล่อยทิ้งดูสิคะเพื่อนๆเสียดายมากเลย นี่นะคะ โละทิ้งแล้วนะคะเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆ เหลืองอร่ามเลย เนี่ย ก็ว่าดอกเล็กลูกค้าก็ว่าดอกเล็กนี่ เดี๋ยวเก็บให้ดูนะคะเพื่อนนี่ ดอกเล็กเขาก็เลย ไม่เอาค่ะ มันก็ยังดีอยู่นะคะเพื่อนๆ เสียดายมากเลย มาดกช่วงเล็กๆเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆ แต่ก็คุ้มแล้วค่ะ เก็บได้หลายชุดเลย นี่นะคะ เก็บไปหลายชุดแล้วจ้า ดูบรรยากาศวันนี้อากาศหนาวค่ะ วันนี้หนาว หนาวตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะท้องฟ้าพระอาทิตย์ค่ะ ดูจ้าน บรรยากาศรอบๆสวนนะคะดูรถวิ่ง นี่นะคะ <coughs> พามาดูทางนี้ค่ะเพื่อนๆ เสียดายดอกมากเลยเนี่ย ทำไงดีดูสิ ราคาไม่ได้ราคา ดอกเล็ก ไม่เหมือนดอกใหญ่ค่ะดอกใหญ่จะมีราคาหน่อยค่ะ ดอกยังดกอยู่เลยดูสิคะเพื่อนๆ นี่พามาดูดอกขจร อันนี้เขาเรียกผักขจรนะคะอุ้ย ปลูกไว้ต้นเดียวนี่ค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะกำลังออกเลยดอกขจร ดูสิดกมากเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนี่นะคะดู นี่นะคะ เอาไปจิ้มน้ำพริกอย่างอร่อยอร่อยเลยนี่กำลังขึ้นมานี่เลยค่ะ นี่ ออกดอกทุกข้อเลยนะคะนี่ โอ้ นะคะโอ้อันนี้บานแล้วค่ะ นี่ดูสิมันบานสวยมากเลย ดูสิคะดอกขจร ตรงนี้ก็จะออกลูกแล้วนี่ลูกมัน โอ้ลูกมันเป็นแบบนี้เองเพื่อนๆ โอ้ยยังดกเลย นี่นะคะ จะมืดมืดสักหน่อย นี่จ้าดอกขจร นี่นะคะ นี่นะคะ มาทางนี้มอนเบอรี่มอนเบอรี่โอ้โห ดกมากเลยสุกแล้วจ้าสุกแล้ว นี่เก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ สุกแล้วเนี่ย อุ้ยเยอะมากเลย อุ้ยกินไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะดูดูดู ลูกใหญ่มากเลย หมอนเบอรี่ ให้ดู ลูกดกดก นี่ ดำเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆหมอนเบอรี่ ทางนี้มาดูกระเจี๊ยบอีกจ้ามีกระเจี๊ยบด้วยนะ นี่ กระเจี๊ยบแดง ต้นเตี้ยออกดอกเต็มเลยดูสิคะเพื่อนๆดูดูดู ต้นเตี้ยนิดเดียวเองนะคะนี่ต้นเตี้ยนิดเดียวดูสิ ออกดอกออกผลเต็มเลย นี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นเตี้ยๆเอง ออกดอกเต็มเลยจ้า สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงก็มีนะคะพริกกะเหรี่ยงจ้า มีหลายอย่าง ไม่ได้ลงคลิป สักหน่อยหนึ่งวันนี้ นี่จ้า